สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องโดนัทกระบะดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดู PC 200 ครับ ครับรถจอดรอเต็มเลยครับ ทีมงานวอนพรัตน์ครับ ของเสียตี งาน